สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนนะครับอะมิโน และเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งขณะนี้เกษตรกรทั่วไทยหัวใจเต้นพองไปด้วยความสุขของการเกษตรครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่หกครับบ้านอ่างเอ็ดตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาได้ดูแลสวนแห่งนี้นะครับซึ่งมีทุเรียนหมอนทองสามร้อยห้าสิบต้นและอายุ หกถึงเจ็ด ปีเขาบอกว่าใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่ทุเรียนอายุสามปีแล้วโอ้โหเขาบอกว่ามีความสุขมากเลยเพราะเขาเคยใช้กับสวนที่มีความสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับความสุขจากการใช้จากสวนอื่นๆมาใช้กับสวนนี้แล้วยิ่งสุขหนักเข้าไปเขาบอกว่าหลับหูหลับตาใช้ก็ง่ายสะดวกแล้วก็สบายเหลือเกินนะครับเรียกว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจพอได้มาเนี่ยนะครับดอกออกเต็มต้นเลยและที่สำคัญครับแต่ละปีละปีเพิ่มเติมขึ้นมาปีที่หนึ่งที่สองที่สามก็มีผลผลิตเพิ่มเติมมาปีนี้เขาบอกว่าใช้สูตรใหม่กะเอาไว้ สามสิบถึงห้าสิบ ตันเป็นอย่างน้อยๆเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและความคิดความอ่านในการใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ
เรียนชื่อเรียนเสียงให้ทราบด้วยครับ
อ๋อครับผมอำนาจนิยมฤทธิ์นะครับหรือชื่อเล่นก็คือโกหมาจันทบุรีอะฮะ
โอ้โหครับนั้นผมขออนุญาตเรียกว่าโกหมา
ครับได้ครับ
นะครับ พี่โกหมาครับเป็นอย่างไรครับในการที่เรามาดูแลทุเรียนอย่างนี้ครับมันเกิดจากอะไรถึงมาเจอกับคู่หูมหัศจรรย์ครับ
ก็เคยใช้จากแปลงอื่นนะฮะมันมันมีปัญหาอยู่มันใส่ปุ๋ยเคมีมากไม่ได้ช่วงหน้าฝนอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยเอามาฉีดเพื่อต้องการให้มันรัดอะฉีดแล้วมันได้ผลดีไงพอมาทำแปลงนี้ก็เลยเอามาลองดูมันก็ได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละ
ก่อนจะเอามาใช้นั่นได้แรงจากใครหรือว่ามีใครมาแนะนำหรือว่าเราค้นหาด้วยตัวเองอย่างไร
ช่วงแรกที่เคยใช้ก็คือหาข้อมูลมาเองว่าจะใช้พวกนี้แหละแต่ว่าจะเอาของตัวไหนบริษัทไหนแล้วก็สรุปว่าเรามาเจอตัวเนี้ยใช้ยาวมาเลย
นี่ก็ถือว่าใช้มากี่ปีแล้วครับ
น่าจะห้าปีได้แล้วมั้ง
ทุเรียนตอนที่เราเอามาใช้น่ะที่นี่สภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงครับ
มันก็ปกติอะนะแต่ทีนี้เราใช้ตัวเนี้ยแล้วเรามันสะดวกอะไม่วุ่นวายมันใช้น้อยตัวลง
คำว่าน้อยตัวลงนี่ใช้อะไรบ้างครับในเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนก็ทั่วไปเนาะฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกเนี้ยปุ๋ยน้ำแล้วก็พอหลังๆก็มาเหลือตัวเนี้ยคู่เดียว
สิ่งที่เราเพิ่มเติมจากที่เราทำสวนเดิมแล้วพอเรามาใช้คู่หูตอนนั้นนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างยังไงที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากปกติครับ
คือความแตกต่างเนี่ยมันมันมันก็เหมือนเหมือนเดิมอะนะแต่ทีนี้ว่ามันง่ายขึ้นไงเราไม่ต้องไปเที่ยวว่างวดนี้งวดหน้าเราจะฉีดอะไรเราจะต้องไปหาอะไรมาเติมอีกตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วก็หยิบไอ้นี่มาเลย ใช้ได้เลยชุดเดียว
อ๋อนี่นี่หมายถึงว่าเริ่มใช้ไอ้สูตรนวัตกรรมใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมใช้หลายเดือนแล้วนะช่วงทำใบก็ใช้น่าจะทันอยู่แต่มันยังเป็นสูตรสูตรน้ำเนาะ
เป็นไคโตซานสูตรน้ำถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ก็หมายความว่าใช้มาประมาณเดือนมิถุนาแล้วสิช่วงทำใบใช่ไหมครับ
น่าจะใช่แหละ
โอ้ก็นี่ก็สะสมมาตั้งแต่มิถุนาหกเจ็ดนี่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับขนาดนี้ประมาณเกือบปลายเดือนมกราคมแล้วก็จะเห็นว่าขนาดนี้สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคืออะไรครับหลังจากใช้ตัวนี้
ก็ปีนี้มันต้องให้ภาพฟ้องอะนะเพราะว่าทุกอย่างมันดี
ครับ คำว่าภาพฟ้องนี่คือฟ้องเรื่องไหนบ้างครับ
ทุกอย่างเลยปีนี้ใบดีผลผลิตดีก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน
คำว่าผลผลิตดีอย่าเพิ่งบอกสิครับ
<laughs> เออ
เอาบอกแค่ใบดีมันต้องดอกดีก่อนสิครับ
ใช่ ใช่ก็นั่นแหละดอกนี่แหละคือคือที่มาของผลผลิตไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ถ้าเห็นดอกอย่างนี้เรานับได้ว่าจะต้องมีผลผลิตที่ดี
อ่าใช่ข้อหนึ่งแต่ว่าจะติดหรือไม่ติดอีก
อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ทีนี้เผอิญเนี่ยเราใช้เนี่ยแล้วก็ไม่รู้มันใช่หรือเปล่าอ่ะมันติดดีด้วย
ดังนั้นก็มีความรู้สึกว่าสูตรนวัตกรรมใหม่นี่ถูกไหมครับที่มาช่วยทำให้ดอกดีใบดีถูกไหมครับ
ใช่
แล้ววิธีการใช้ของเราในสูตรใหม่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าใบเนี่ยผมก็ฉีดตามรอบเลยถ้ามีโรคแมลงผมก็ใส่ไปด้วยสมมติว่าสิบวันเราจะฉีดถ้ามันมีโรคอะไรเงี้ยเราก็เติมไปด้วยถ้ามันทีนักเราก็อาจจะเว้นใช่ไหมเกิดมันมีโรคเร็วเงี้ยเราเราเราฉีดทีนักเราก็เว้นถ้าเราเห็นว่ามันห่างแล้วเราก็เติมไปเรื่อยๆสิบวันสิบห้าวันอะไรผมก็ฉีดประมาณเนี้ยแต่ถ้าช่วงดอกผมจะฉีดทีหน่อยเพราะบางทีดอกมันจะมาห้าวันเจ็ดวันเนี่ยช่วงดอกช่วงลูกคือพลิกลูกเนี่ยผมฉีดทีนิดนึง
อืม อืม ก็ อ๋อ ตอนขณะนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นดอกอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ลูกแล้ว
นี่เป็นลูกแล้วนะฮะมองไกลๆ
ครับแต่มันเหมือนเป็นดอกเลย
เหมือนเป็นดอกเลยนะฮะบางส่วนก็
เขาเรียกเขาเรียกว่าจะไข่นกกระทามั้งหัวแม่มือ
อ๋อ โอ้ช่วงนี้หัวหมูไข่นกกระทาแล้วนะฮะก็ถือว่านี่ก็ถือเป็นที่พอใจไหมครับ
ครับ พอใจพอใจมากด้วย
<laughs> พอใจมากนั้นผมถามเรื่องความพอใจตั้งแต่เริ่มใช้มาครั้งเมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้นในสามร้อยห้าสิบต้นเนี่ยครับมันออกมาเป็นถ้าคิดไปจำนวนตันเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะ
มันเมื่อปีแรกๆก็ยังไม่ได้เยอะปีที่สี่ผมได้ประมาณสี่ตัน
ปีที่สี่ที่ใช้คู่หูนะ
ครับ
ได้สี่ตัน
อ่า
พอปีถัดมาแล้วครับ
พอเข้ามาปีที่ห้าผมได้ไปยี่สิบตันยี่สิบสองตัน
ยี่สิบสองตัน
ครับ
แล้วปีถัดมาอีกแล้วครับ
พอปีถัดมาปีที่แล้วคืออากาศไม่ได้หรือว่าผมทำพลาดก็ไม่รู้ว่ามันเหลือสิบสองตัน
เราจะไปโทษที่เราทำพลาดนี่คือพลาดเรื่องไหนครับ
มันจังหวะขึ้นน้ำจังหวะอะไรเงี้ยผมทำดอกไม่ออกปีที่แล้วอะแต่ปีแล้วเขาเป็นกันเยอะนะแล้วดันมาเป็นรวมเราด้วย
เราก็ไปติดหนึ่งในนั้น
ใช่
ซึ่งเราก็มาค้นคว้าว่าเราเป็นพลาดเรื่องน้ำหรือเปล่าถูกไหมครับ
ใช่ใช่จังหวะขึ้นน้ำเอาดอกอะไรเงี้ย
จังหวัดขึ้นน้ำด้วยแล้วก็จังหวะสภาพอากาศด้วย
ใช่
มันก็เกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นไปเพราะว่าเรายังค้นหาต้นตอที่ถูกต้องไม่ได้แต่เราบำรุงดูแลเต็มที่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
มันถึงมาปีนี้เราถึงข้อแก้ไขจากปีก่อน
แต่ปีที่แล้วทุกอย่างก็ดีนะใบดีจนทุกคนเขายังแซวอ่ะ ใบดีมากต้นงามมากแต่ไม่ได้ลูกมันไม่ออกดอก
อ๋อ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่จริงถูกไหมครับ
จริงจริงจริง
ว่าพี่น้องนั้นได้รับทราบข้อมูลว่านี่คือโกหมาบอกความรู้สึกแล้วก็สภาพอากาศพร้อมทั้งเรื่องระบบน้ำด้วย
ใช่
เราก็อาจจะโทษตัวเองในเรื่องของการดูแลไม่พอเพียงก็ได้ถูกไหมครับองค์ประกอบ
ใช่ใช่ใช่
สามสี่ องค์ประกอบรวมกันปีนี้ เห็นอย่างนี้ขนาดนี้แล้วนะครับเป็นลูกเป็นผลแล้วเฮียหมาครับปีนี้เราคาดการความสำเร็จของเรากี่ตัน
ปีนี้มันน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบตันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงเท่าไหร่
เอาขีดสุดท้ายให้ผมฟังหน่อยเถอะครับ
ก็ลึกๆก็กะไว้ห้าสิบตันนะนะ
โอ้โห
ไม่รู้ไปถึงหรือเปล่าสามร้อยห้าสิบต้นเนี่ย
พูดคล้ายๆกับว่าจะไปถึงหรือเปล่าแต่ในความมั่นใจในน้ำเสียงนะครับมีความหนักแน่นอยู่โกหมาบอก สามสิบถึงห้าสิบ ตันไปให้ถึงนั่นคือความพยายามถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ความพยายามนี้ไม่ใช่ว่าพยายามแค่นั้นนะครับแต่ลงมือทำช่วยบอกหน่อยเถอะครับโกหมาครับคู่หูมหัศจรรย์นวัตกรรมใหม่เนี่ยมันมีความพิเศษหรือว่ามีคุณภาพอย่างไรช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับ
มันก็น่าจะง่ายกว่าตัวอื่นนะนะเท่าที่ผมใช้อ่ะเพราะว่าผมฉีดทุกช่วงตั้งแต่ทำดอกอ่ะฉีดท้องกิ่งฉีดบำรุงดอกมาทุกระยะจนขึ้นลูกอ่ะตอบสนองดีนะในความคิดผมอ่ะมันก็ให้ผลตอบรับมาอย่างที่เห็นเนี่ย
เรื่องต้นทุนเนี่ยในการทำการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยหลายที่หลายแห่งเขาบอกว่า <coughs> เรื่องต้นทุนมันสูงทั้งเรื่องของอาหารพืชเรื่องของสารที่จะมากำจัดศัตรูพืชด้วยถูกไหมครับตลอดจนเรื่องของสิ่งที่ต้องมาป้องกันในการดูแลรักษาต้นเนี่ยถ้าเอาเฉพาะเรื่องอาหารพืชเนี่ยที่เป็นคู่หูเนี่ยโกหมามองว่าคู่หูมหัศจรรย์นวัตกรรมใหม่เนี่ยมันช่วยได้อย่างไรครับมันต้นทุนมันสูงมันน้อย
ข้อแรกคือสะดวกข้อสองก็คือว่ามันน่าจะต้นทุนต่ำนะเพราะเราใช้แค่ชุดเดียวอ่ะใช้อย่างเดียวไม่ต้องไปหาตัวอื่นมาผสมเนาะแล้วก็ถ้าใช้ตัวอื่นอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันไหมหลายๆอย่างหลายๆบริษัทอ่ะมันเหมือนเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยแต่ใช้หลายๆตัวเนาะไอ้อย่างนี้พอเราใช้แล้วคือมันจบเนาะพวกนี้หันมาก็หยิบคู่เดิมมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
นั่นคือความในใจนะครับแล้วที่สำคัญครับโกหมาครับเรามักจะเกิดขึ้นก็คือว่าเกษตรกรจะมีคนเข้ามาสวนเขาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จะนำผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งก็จะบอกว่ามันคล้ายกันของเขาก็ดีกว่าเรียกกันว่ามีของเลียนแบบเกิดขึ้น
อืม
ในฐานะของโกหมาได้ดูแลมาหลายสวนมากเลย
ครับ
โกหมาจะบอกพี่น้องยังไงครับเรื่องของเลียนแบบของที่เข้ามาและทำให้พี่น้องประชาชนนะครับถดถอยทางด้านการเกษตรคือต้นทุนก็หมดถูกไหมครับกำลังใจก็หมดเพราะของเลียนแบบมันทำร้ายต้นพันธุ์ของเขาต้นพืชของเขาโกหมาช่วยบอกหน่อยเถอะครับ
ครับ อันนี้ผมว่ามันไม่น่ากลัวนะผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยเพราะว่าคนสวนนะแต่แต่ละคนนะนะกว่าจะใช้แต่ละอย่างอ่ะต้องมีข้อมูลอย่างน้อยๆก็ต้องเพื่อนใช้มาญาติใช้มาลูกหลานใช้มาถึงจะมาใช้ต่อไอ้ไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนาะเพราะว่าอยู่ๆจะไปเอามาทดลองเองอ่ะก็คงไม่มีใครใช้อ่ะเนาะความมั่นใจถ้าผิดพลาดไปแล้วปีนึงอ่ะมันเสียหายเยอะมันไม่น่ากลัวเนาะของปลอมมันคงไม่มีใครไปไปโดนเนาะไงก็ต้องมีคนแนะนำมาก่อนเห็นผลก่อนผมคิดว่านะความคิด
อ๋อ ครับก็หมายความว่าต้องมีคนการันตีให้กับเรา
ใช่
ว่าของนี้ดีจริง
ใช่
โดยที่เราเขาใช้แล้วเราไปดูเขาแล้วเขาใช้ดีจริงถูกไหมครับ
ใช่ ใช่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 
ก็หมายความว่าดังนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าปลอดภัยจากความคิดของเกษตรกรไทยในเรื่องของเลียนแบบทุกอย่างถ้าไม่มีคุณค่าในตัวมันครับเราเอานำมาใช้อย่างไรมันก็ไม่เกิดผลแต่คุณค่าเหล่านั้นครับมันได้รับการการันตีจากเจ้าของสวนหลายสวนนี่คือความสุขของพี่น้องเกษตรกรและความยั่งยืนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณโกหมาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ภาวะของความคิดนักการเกษตรว่าเมื่อใช้ สะดวกสบายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจของนักการเกษตรที่ยั่งยืน วันนี้เราก็ขอเสนอความยั่งยืนของการเกษตร สวนของโกหมาในวันนี้ครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะไปดูว่าความยั่งยืนนั้นอยู่กับใครบ้าง วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ